วันนี้มาพาเอตามากิจกรรมวันเกิดนะคะ ที่จิโดกังนะคะ นี่ Happy Birthday ว้าคาวาอิเอตา <laughs> เอตาこっちこっちเอตาこっちอ่ะ自分で自分で食べないลูกไอ้ไอ้ให้こっちこっちลูกこっちเอตาลูกทางนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้ไอ้อาริกาโต
外してあげよう。はいよ。はい。
ไอ้โดซะ
ください。はい。
はい
あげて。どこする？
どこどこเอตาどこ
オッケー。
เอตาどこมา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 ช่วย
もうちょっと上にする？ちょっと。
อ่ะこっち
はい。ほんでいいか？ほんでいいか？
うん。
オッケー。はい、どうぞ。
โอเคこっちนะเย้เอตาคุง
はい、12日生まれ若林瑛太
はいเอตาคุงはい上手上手はいはいอ่ะตบมือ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 เอตาอี見た見た見た。
ちっちゃな丸がおいしいものになりたいってやってきて、お皿の陰でこそこそ相談決めた。
目玉焼き。
目玉焼きやってきて、
イエーイ。えた、なになに？
お皿の陰でこそこそ相談、おにぎり
何これ？
いちご。
あー、いちごかわいい。何これ？キャンディー。わー。
なりたいってやってきて、クリーム。
うわー。お誕生日おめでとう、えた。
美味しそうなものがいっぱい出てきましたね。
わー、えた、สุกี้อังปังแมนว้าวว้าวเอตาอังปังแมนไบกิ้งแมน
今日はプレゼントも持ってきてくれました。ありがとう。かわいいね。
はい、
兄ちゃんもどうぞ。
大使も行き、大使も行き。はい。
あ、またここ行って。いや、怖い。
大使行きよ。えたこっち、えたこっち。
ほら、アンパンマンも。こないしとんで。こないしとんで。
セリナちゃん、セリナちゃんもこっちこっち。
えたこ。えたこ。
こっちこっちこっち。
こっちでいいよ、ともこ。ともこ。セリナちゃん。
あっちあっち。
อังปังแมนบายกิแมนบายบายเอตาบาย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  เออบาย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 อังปังแมนบายกิแมนบายบาย บายบาย เอตาโดโก นี่นะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทำอันนี้นะคะ
写真を自由に撮ってください。
เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้กลับไปทำที่บ้านนะคะ นี่นะ นี่นะ ใส่ชื่อ
大使。あー、大使、大使やっちゃダメ。あ、大使、足ダメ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 。
โอกิโนโตะเทมปุระ ได้เผือกมานะคะ ตอนที่ไปดูดอกบวยนะคะ เดี๋ยวจะ ทำบัวลอยให้ พ่อแม่สามีลองทานนะคะ ช่วยมามาปั้นไหมลูก ช่วยมามาปั้นเหรอลูก อยากกินใช่ไหมล่ะ อยากกินใช่ไหมรอก่อนนะลูกนะ มาช่วยมามาปั้นละ อันนี้เม็ดสีขาวแล้วนะ เม็ดสีขาว ทำจากเผือกนะคะ แล้วก็สีเหลืองฟักทองค่ะทำแค่2สีเท่านั้น ตอนนี้บัวลอยก็สุกแล้วนะคะลอยแล้วเดี๋ยวก็จะตักพักน้ำเย็นนะคะ ก็ที่ญี่ปุ่นตอนนี้มันก็หนาวนะคะ น้ำมันก็เย็นแล้วก็เลย ไม่ต้องใส่น้ำแข็งค่ะ นี่นะ สีสวยมากเลยอะ เผือกญี่ปุ่นมันสีขาวเนาะมันแบบ มันไม่เป็นสีม่วง เดี๋ยวทำให้แม่ย่าทานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ย่าต้องไปสอนข้างนอกแล้วค่ะ ก็ทำน้ำกะทิกันนะคะ เสร็จแล้วบัวลอยไข่หวานนะคะ ไปให้แม่ย่าทาน นี่ทำไก่ย่างแล้วก็ไก่ซอสโคจูจังนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ พอดีเขา อยากทานไก่ซอสโคจูจังแต่ว่าชิชาอยากกินไก่ย่างด้วยก็เลยทำ2เมนูไปเลยค่ะ